สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง PLOYPAS ค่ะ วันนี้นะคะจะแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางจากเซเว่นเนาะเดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนที่เราซื้อเครื่องสำอางนะคะทุกคน มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาสั่งเครื่องสำอางกันก่อนเราเข้าแอปเซเว่นนะคะ no spon นะคะอันนี้ก็คือซื้อเองหมดเลยนะคะเราไปดูโซนเครื่องสำอางซิว่ามีอะไรกันบ้างอุ้ยของเยอะอยู่นะทุกคนเราควรซื้ออะไรบ้างนะเนี่ย cushion รัน by ปอมีอุ้ยอันนี้น่าใช้เราซื้อ cushion รันหนึ่ง palette ของนี้ก็ได้ค่ะ ODPO ลิปมาหนึ่งมา แป้งฝุ่นเดี๋ยวเราซื้อแป้งฝุ่น อุ้ยไม่เอานี่แป้งทาสีดีกว่า โอเคอะเท่านี้นะคะทุกคนเราจะแต่งแค่นี้เลย แล้วเราก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนบอกเลยว่าราคาแบบ <laughs> ราคาแรงมากค่ะทุกคนแบบโหไม่กี่อย่างอะเกือบ500แล้วว่าเราไม่คิดว่าของมันจะแพงขนาดนั้นเนาะลิปที่เราสั่งไปในตอนแรกอะก็คือหมดนะคะเลยได้ลิปอีกแบบหนึ่งมาซึ่งมันเป็นลิปแบบเนื้อกำมะหยี่เราไม่รู้ว่ามันจะเอามากลบรอยได้ไหมนะคะแล้วก็แบบพวกอะไรอื่นๆนะเราก็จะพยายามที่จะแบบรังสรรค์หน้าเราให้ได้นะคะทุกคนแต่ว่าจะขอแอบโกงนิดนึงเพราะว่าในเซเว่นอันเนี้ยที่เราสั่งอะคือมันไม่มีมาคาร่าอะไรพวกนี้มันก็จะแปลกอะค่ะเราก็เลยจะขอใช้มาคาร่าที่เราเคยซื้อไว้นะคะมาร่วมด้วยแล้วกันเองน่าจะ49 บาทนะคะงั้นเรานะคะก็มาเริ่มกันเลยค่ะทุกคนก่อนอื่นนะคะลิปที่เราใช้จะเป็นของเมอร์เลสกานะคะอันนี้ก็เหมือนคุ้นๆว่าเคยรีวิวเหมือนกันนะนี่นะคะ Soft Feeling Lip Tattoo นะคะสี 03 Stay Groovy มาดูกันนะทุกคน คือถ้าไม่ลงมันก็ไม่เนียนอะทุกคนแล้ววันนี้เราไม่มีคอนซีลเลอร์ด้วยนะคะเรามีแค่ครีมซองเซเว่นไงอุ้ย ได้อยู่นะได้อยู่นะได้อยู่นะสีที่เราสั่งไปตอนแรกค่ะมันค่อนข้างออกส้มนะแต่ว่าอันนี้คือเหมือนพนักงานเขาเป็นผู้ชายอะทุกคนแล้วเขาก็บอกว่าอันนั้นน่ะมันหมดเปลี่ยนเป็นอันนี้ได้ไหมแล้วก็บอกว่าหยิบมาเลยค่ะเขาก็หยิบมาสีแดงมากเลยถูๆไทยๆไปค่ะทุกคน มาค่ะอันนี้ก็คือลงใต้ตาด้วยนะคะแต่ก็แดงนะทุกคนดูความแดงแดงมากเลยอะจากนั้นนะคะมาใช้เป็น cushion รันนะจ๊ะนี้เป็นแบบซองนะคะเบอร์2 Natural ขอโกงโดยการใช้ฟองน้ำได้ไหมเราแต่งหน้าแบบไม่มีฟองน้ำไม่ได้ทุกคนมันยากเกินอะเดี๋ยวลองใช้นิ้วก่อนละกัน เนื้อมันจะเหมือนในตลับปะในเบอร์2เหมือนสว่างกว่าในตลับอีกอะ เราไม่อยากถูเลยอะทุกคนเราไม่ชอบอะขอฟองน้ำนะคะทุกคนขอไว้ด้วยนะ ก็สวยนะทุกคนทำเป็นเล่นไปจะกลบรอยได้ไหม มันก็ต้องลงแบบเบาๆก็ไม่ได้แย่เลยนะทุกคนเห็นปะ อาจจะแบบว่ายังมีความแบบรอยลิปที่มันแบบโผล่ออกมานะคะแต่เราบิวได้ทุกคนไม่เกินความสามารถ คือถ้าอยากบิวนะคะทุกคนแนะนำนะคะว่าเวลาลงเสร็จปุ๊บใช่ปะรอให้มันเซ็ตตัวแป๊บนึงแล้วก็ลงทับอีกรอบนึงมันก็จะ feel เหมือนเราลงคอนซีลเลอร์ก่อนใช่ปะแล้วก็เอารองพื้นทับตาม สว่างกว่า cushion กระปุกอีกค่ะผิวสวยกว่า นี่เป็น feel แบบเฮ้ยมาต่างจังหวัดอะไม่ได้พกเครื่องสำอางมาทำยังไงดีเซเว่นคือที่พึ่ง ได้ไหม เขียวๆแต่ก็โอเคนะคะทุกคนก็ถือว่าแบบปกปิดเนียนอยู่แป้งที่ใช้นะคะจะใช้ของสสินะคะเขาจะเป็นเนื้อสีครีมครีมแบบนี้นะคะเห็นปะ แต่วันนี้จะไม่ใช้แปรงเลยนะคะทุกคน feel แบบว่าเราลืมเอามาจริงๆอะไรเงี้ยเอาแป้งมาเซตได้อยู่ได้อยู่ แล้วก็ palette ตาของ ODBO นะคะเขาบอกว่าสวยครบในตลับเดียวแต่เสียดายเนาะเขาไม่มีแบบพวกแปรงเล็กๆมาให้อ่ะเราได้แบบว่า blend ง่ายอุ้ยเราจะกรีดตายังไงอะทุกคนไม่มีแปรงมาให้เลยอะ สีสวยนะ ดูสิ กำลังจะ swatch มาลองใช้ shimmer ตรงนี้ไง คือสวยทุกคนเม็ดมันแบบสวยแบบสวยเลยแบบ glitter คือพุ่งนะแต่ว่ามันมีความเป็นแห้งๆทรายๆอะทุกคนเวลาเราลองจิ้มลงไปอะไรเงี้ยมันเหมือนของเล่นเด็กเลยอะแต่ shimmer สีเข้มอะไม่เป็นทุกคนแต่ว่า shimmer สีไอเนี้ยสีสว่างอะอันเนี้ย มันแบบแปลกๆมันเหมือนของเล่นเลยแต่ก็สีสวยให้ดูสีนะคะ ก็จะใช้สีนี้นะคะในการลงเปลือกตา แล้วก็สีเข้มนะคะ โอ้โหเข้มไปเปล่า ลงใต้ตาด้วยนะคะ เปลี่ยนนิ้วเอานิ้วเล็กไหม ทำ dolly eye ได้ไหม ได้ เฮ้ยมันก็สวยอยู่ แล้วก็เอาขอเป็น shimmer นี้แล้วกัน shimmer นี้น่าจะสวยกว่า ลงตรงกลางเฮ้ยทุกคน พุ่งมาก ก็ลงใต้ตา feel dolly สีสว่างหน่อยก็ได้ลง หัวตา ปัดแก้มยังไงวะเนี่ย ฟองน้ำที่ลงแป้งที่ลงรองพื้นอะเอามาลง blush on ค่ะ แต่สีแก้มสวยทุกคน เอาสีเข้มมาแบบ contour หน่อย อุ้ยจมูกมาแล้วทุกคน คิ้วนะคะ มาดูกันนี่แหลมๆตรงนี้นี่ค่ะสปอง ได้ อุ้ยคนเก่งเกินอะ อายไลเนอร์ต้องมีแต่ว่าใช้เป็นอันเดิมสีน้ำตาลเราใช้นิ้วก้อยเนี่ยทุกคนนี้ ไม่ได้ว่ะทุกคนทำไม่เป็นอะ จบล้มเลิกค่ะเราไปปากเลยละกันก็คืออันที่เราใช้ลงหน้าไปเมื่อตอนต้นคลิปนะคะก็คือ Muriska สวยอยู่นะหนักแล้วค่ะ palette ครบจบจริงอันนี้ ไฮไลท์ค่ะทุกคน สีที่เราบอกว่าเหมือนของเล่นเนี่ย ได้ ก็เป็นสีส้มนี้ แล้วก็มาคาร่านะคะอันนี้ที่เราบอกว่าขอโกงนิดนึงว่าเรามีอยู่แล้วนะคะแต่ว่าในเซเว่นก็มีขายนะแต่ว่าสาขานี้มันไม่มีขายไง ก็ขอเอามาใช้เป็นแบบปัดหน่อยนะ ขอปัดคิ้วด้วยนะคะ คิ้วจะได้ดูสวยขึ้นดูมีอะไรขึ้นระวังตัวมาคาร่ามันเปื้อนคิ้วนะคะทุกคนมันจะลบยาก อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ทุกคนแต่รู้สึกว่าลิปมันแบบเป็นคราบไปหน่อยอะ เหมือนมันมีความแบบติดทนมากอะทุกคนแล้วมันแบบเซ็ตตัวไวแห้งไวอะไรเงี้ยเกลี่ยแล้วมันก็จะเป็นแบบเป็นคราบๆแต่ถ้าถ่ายรูปก็น่าจะสวยอยู่นะ แต่ขอนิดนึงค่ะทุกคนรู้สึกแบบไม่อยากล้มเลิกความพยายามในการกรีดอายไลเนอร์เอาแบบอันเดิมนี่แหละแล้วก็เดี๋ยวเรามีทิชชู่หนึ่งอันนะคะม้วนทิชชู่ลองดูว่าแบบเทคนิคไหนมันจะจึ้ง แล้วก็เขียน เหมือนเป็นการเช็ดมากกว่าปะ ใหญ่จัง <laughs> เอาละ จบไปค่ะทุกคนทำผมใดๆนะคะแล้วมาเจอกัน ลุคนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนก็ได้ประมาณนี้เลยก็ได้อยู่นะก็แบบมีความแบบเบาๆเป็นสาวแบบว่าตาเบาปากแดงไงแล้วก็แบบว่าเอ้ยสีมันเป็นโทนแดงอยู่นะแล้วก็เลยใส่เสื้อแดงมาเลยละกันไม่ได้แบบว่าเข้าๆกันก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะแล้วก็ดูจนจบคลิปแบบนี้เลยก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กดติดตามกันไว้นะคะกดกระดิ่งไว้ด้วยก็ดีค่ะทุกคนแล้วลุคหน้าจะเป็นอะไรก็ติดตามดูนะคะทุกคนก็อยากได้ลุคอะไรก็คอมเมนต์ได้เหมือนเดิมเลยนะคะไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายนะ ทุกคน ปากเติมกลอสแล้วสวยกว่าเดิมอีกนี่คือนอกเหนือจากในคลิปนะคะแต่ว่าถ้าเราไปเติมกลอสมันก็ฉ่ำสวยมากเป็นแบบ สาวจีนสาวเกาหลี